สวัสดีครับพี่น้อง มา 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 พี่น้อง มา มา กินแกงหน่อไม้นำกัน เบิ่งผักเพิ่น ผักงามๆ ยอดอวบๆ ครับ เป็นผักแว่น ผักแว่น ผักแว่นกิน มันก็เกษตร เกษตรสองเกษตร เกษตรต้นกับเกษตรบ่ต้น ทอดปลาสลิดนำพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มา มา กินข้าวนำกันครับ แกงหน่อไม้กับผักแว่น มีเห็นแต่ผักแว่นวางอยู่ มันหลาย บ่จักหม่องสิไว้ <laughs> ผักหลาย แกงหน่อไม้นำกันครับพี่น้อง มา กินแล้วก็ไปส่งงาน กินแล้วก็ไปส่งงานเพิ่นพี่น้อง มา มา ผักแว่นได้งามหลายพี่น้อง ยอดบักใหญ่เลย โอ้ย มันสิหยิบเอา บ่หยิบดอกพี่น้องเอ้ย ผักกระถินก็ส่งสิหยาบ สามสี่มัดเบิ่งแล้วก็กินกับเมี่ยงแม่นอยู่ หยิบเอาได้พี่น้อง มันจึงถนัด สดมันบ่เข้าปาก มันซ้อนผักแว่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย จังว่าแกงหน่อไม้ แว่นงามหลาย นี่ ฮ้อนๆ นำกันเบิด ข้าวก็ฮ้อนพี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อน กินความฮ้อนป้อนความเมาเพิ่นว่า โคตรงามเลยพุ่น ออกมาขวนโชว์พี่น้องก่อน ผักแว่น โชว์ ใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นมากินโชว์ เบิ่งคำใหญ่ๆ โชว์พี่น้องเบิ่งนะ จักคำ มา มันฮ้อนเนาะ <laughs> โชว์บ่ได้ดอก ไป เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ว่าไปส่งงานได้ว่า จั่งพ้อกันคลิปหน้าพุ้นละ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า